สโมสรไลออนบ้านโป่งได้มอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉบับพระราชทาน เล่มที่ 38 ให้แก่โรงเรียนในพื้นที่อำเภอบ้านโป่ง ที่ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ท่านทวีศักดิ์ทัศนชัยสิทธิ์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากนั้นได้เป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ฉบับพระราชทานจังหวัดราชบุรี โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมาชิกสโมสรไลออนบ้านโป่งภาค 310D นำโดยไลออนสุภาวีโชธนาวรพงศ์นายกสโมสรไลออนบ้านโป่ง ปีบริหาร 2017 ถึง 2018 นายสุทินโคสะพงษา นายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่ง ผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนในเขตอำเภอบ้านโป่ง ไลออนวีระเจตวิชุประเสริฐประธานฝ่ายจัดพิธีกล่าวว่า หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับพระราชทาน ได้เริ่มพระราชทานครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2016 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สโมสรไลออนภาครวม 310 ประเทศไทย รับสนองพระราชประสงค์อัญเชิญหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ในฉบับพระราชทานไปกระทำพิธีมอบให้แก่โรงเรียนต่างๆ โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลความเจริญ ดังพระราชดำรัสอยากให้หนังสือชุดนี้เป็นเรื่องไทยๆ จัดทำโดยคนไทย และเพื่อคนไทย ซึ่งในอำเภอบ้านโป่งมีโรงเรียนที่รับพระราชทานหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 38 โดยการคัดเลือกจากสำนักพระราชวังจำนวน 14 โรงเรียน สำหรับหนังสือสารานุกรมเล่มดังกล่าว ครอบคลุมเนื้อหาสำคัญ 9 เรื่อง ได้แก่ลายไทย ลายกนก บายศรี การอุดมศึกษา แก้วมังกร มะพร้าวน้ำหอม การผลิตยารักษาโรค รังสี โรคกระดูกและข้อในเด็ก และโรคพันธุกรรมในเด็ก นอกจากนั้นสโมสรไลออนบ้านโป่ง ยังได้จัดทำหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 38 ให้แก่โรงเรียนอีก 31 แห่ง ที่เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ที่สโมสรไลออนบ้านโป่งจัดขึ้นทุกปีอีกด้วย